สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สำนักงานกพนะครับที่จังหวัดนนทบุรี อีกสักครู่หนึ่งครับจะมีการจัดกิจกรรมในเรื่องของวันต่อต้านยาเสพติดนะครับซึ่งวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับตามหลักสากลเนี่ยถือว่าเป็นวันต่อต้านยาเสพติด เพียงแต่ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบหก นั้นเนี่ยผมอยู่ต่างประเทศนะครับก็คือเดินทางไปประเทศจีน ซึ่งเดี๋ยวสักครู่นะครับจะได้เล่าให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไป สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่า วันจันทร์นั้นผมได้เดินทางไปเยือนประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางไปเยือนประเทศในกลุ่มอาเซียน ซึ่งตั้งแต่มารับตำแหน่งเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังเดินทางไปเยี่ยมประเทศในอาเซียนทั้งหลายนะครับสิงคโปร์ก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญในแง่ของการพัฒนาความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมทางด้านความมั่นคงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนั้นก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับก็มีการพูดถึงการเร่งรัดความร่วมมือในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนนะครับซึ่งก็จะได้มีการรื้อฟื้นกลไกในการที่จะเสริมสร้างให้ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจมีการกระชับมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงความร่วมมือในระดับของข้าราชการเองซึ่งเรากับสิงคโปร์ทำกันมาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับทั้งสองเรื่องนี้สิงคโปร์ก็รับที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในช่วงปลายปีนี้ต่อไปนะครับในวันเดียวกันเนี่ยครับผมต้องเดินทางกลับมาจากสิงคโปร์เร็วขึ้นนะครับเนื่องจากมีความห่วงใยครับว่าการทำความเข้าใจชี้แจงกับท่านสมาชิกวุฒิสภาในการพิจารณาพระราชกำหนดต่างๆเนี่ย อาจจะไม่สามารถครอบคลุมหรือสร้างความมั่นใจให้กับทางสมาชิกวุฒิสภาได้นะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณครับว่าในที่สุดท่านสมาชิกวุฒิสภานั้นก็ได้ให้ความเห็นชอบในเรื่องของพระราชกำหนดให้อำนาจรัฐบาลในการกู้เงินนะครับซึ่งเป็นเงินจำนวน สี่แสนล้านบาทนะครับในจำนวนนั้นเนี่ยก็จะมาเสริมในเรื่องของฐานะ ของเงินคงคลังและการบริหารทางการคลังไม่เกิน สองแสนล้านนะครับส่วนที่เหลือนั้นก็คือเข้าสู่เรื่องของการที่จะ มีการพัฒนาในโครงการไทยเข้มแข็งนะครับซึ่งผมได้เคยมาพูดคุยในรายการนี้และในโอกาสอื่นๆไปแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับสำหรับการดำเนินการเมื่อพระราชกำหนดผ่านนะครับขณะนี้ทางกระทรวงการคลังก็กำลังมีการดำเนินการในเรื่องของการจัดทำเกี่ยวกับการกู้เงิน ซึ่งจะมีการออกพันธบัตรนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นผู้ซื้อ นะครับจำนวน ห้าหมื่น ล้านบาทครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมนะครับโดยจะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับช่วงแรกก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านช่วงที่สอง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านช่วงที่สามก็เป็นส่วนที่เหลือ สองหมื่น ล้านนะครับโดยหลักสำคัญก็คือว่าในช่วงแรกนั้นเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ ผู้สูงอายุครับที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีนั้นมีโอกาสได้จอง พันธบัตรก่อนนะครับเพราะว่าพันธบัตรนี้ก็ถือเป็นทางเลือกในเรื่องของการออมนะครับเป็นอายุ ห้า ปี สองปีแรกก็จะดอกเบี้ยร้อยละสามนะครับถัดมาก็จะขยับขึ้นไปเป็นร้อยละสี่แล้วก็สุดท้ายก็ไปจบลงตรงที่ร้อยละห้านะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลักของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือการที่รัฐบาลกำลังเอาเงินซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ในระบบธนาคารนะครับซึ่งผู้ออมก็บ่นว่าได้ดอกเบี้ยต่ำขณะเดียวกันเนี่ย ระบบธนาคารเองก็โดยสภาวะทางเศรษฐกิจและโดยปัจจัยอีกหลายอย่างเนี่ยก็ปล่อยสินเชื่อออกมาค่อนข้างน้อยก็จะมีเงินที่อยู่ในระบบธนาคารซึ่งไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับการออกพันธบัตรในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับผู้สูงอายุและผู้ออมนะครับที่จะมีทางเลือกในการออมที่มีผลตอบแทนสูงขึ้น แล้วเงินนี้ก็สามารถนำมาเพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆนั้นเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็จะมีการประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับก็คาดว่าภายในกลางเดือนกรกฎาคมนะครับการกู้ยืมเงิน ห้าหมื่น ล้านผ่านการออกพันธบัตรเนี่ยก็คงจะสามารถดำเนินการได้อย่างเรียบร้อยนะครับและก็บรรดาโครงการต่างๆที่จะลงทุนในเรื่องของไทยเข้มแข็งนั้นก็น่าจะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงเดือนสิงหาคม นะครับอย่างไรก็ตามครับการพิจารณา ของวุฒิสภาเมื่อวันจันทร์นั้นก็มีการไม่เห็นชอบพระราชกำหนดอยู่หนึ่งฉบับนั่นก็คือการขึ้นภาษีสรรพสามิต น้ำมันนะครับผมก็เข้าใจครับ ว่าสมาชิกวุฒิสภาเหมือนกับประชาชนจำนวนมากและรวมทั้งตัวผมเองก็มีความกังวลว่าภาษีตัวนี้เนี่ยไปเพิ่มภาระให้พี่น้องประชาชนผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านับตั้งแต่ที่เรามีการขึ้นภาษีสรรพสามิตน้ำมันมาเนี่ยยังไม่ได้มีการส่งต่อ ภาระภาษีตรงนี้ไปให้ประชาชนเลยนะครับแต่ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นมานั้นเนี่ยเป็นผลมาจากการที่ ราคาน้ำมันในตลาดโลกได้ขึ้นสูงมากนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยช่วงที่เราออก พระราชกำหนดในเรื่องของภาษีตัวนี้ราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ห้าสิบเหรียญนะครับต่อบาร์เรลนะครับขณะนี้ขึ้นมาที่เจ็ดสิบเหรียญแล้วนะครับเพราะฉะนั้น การขึ้นตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของภาษีอย่างไรก็ตามนะครับผมก็จะรอให้มีการ เปิดประชุมสมัยนิติบัญญัติของรัฐสภา ก็จะได้นำพระราชกำหนดนี้เนี่ยนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็จะพิจารณาต่อไปครับโดยจะคำนึงถึงว่าขณะนี้กองทุนน้ำมันซึ่งเข้ามาแบกรับภาระตรงนี้ฐานะเป็นอย่างไรนะครับแนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกเป็นอย่างไรแล้วก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับซึ่ง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาตรการต่างๆก็มีความคืบหน้าไปนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับผมก็ได้แก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของ ความเข้าใจที่ไม่ตรงกันในบางเรื่องเช่นการปฏิรูปรถไฟนะครับซึ่งท่านรองนายกสนั่นก็ได้ไปเจรจาจนเกิดความเข้าใจที่ดีนะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องในสหภาพ เขาเข้ามาร่วมในการดูแลเกี่ยวกับแผนของการที่จะฟื้นฟูรถไฟซึ่งความจริงยังไม่ใช่เรื่องของการที่จะไปแปรรูปหรือให้เอกชนอะไรทั้งสิ้นเลยครับเป็นเพียงเรื่องของการที่จะปรับระบบการบริหารจัดการภายในเพื่อแยกงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรางออกจากงานที่ บริหารจัดการในเรื่องการวิ่งรถและก็ออกจากงานบริหารในเรื่องของทรัพย์สินของรถไฟซึ่งมีอยู่มากซึ่งเราเชื่อว่าแนวทางนี้เนี่ยจะช่วยให้ฐานะของการรถไฟเนี่ยดีขึ้นมาและบริการของประชาชนเนี่ยดีขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับก็แผนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการนะครับก็มีการปรึกษาหารือให้ สบายใจมั่นใจของทางฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับแล้วก็คงจะเดินหน้าได้แต่ผมต้องขอถือโอกาสนี้เรียนนะครับว่าพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดครับมีความไม่เห็นด้วยมีความข้องใจมีความไม่แน่ใจในนโยบายของรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องสามารถที่จะนำเสนอความคิดเห็นของท่านมาได้นะครับอย่าได้ใช้วิธีการที่ทำให้พี่น้องประชาชนในวงกว้างหรือประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยต้องเดือดร้อนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มด้วยนะครับ
ไม่แน่ใจ
อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเรื่องที่อยู่ในความห่วงใยของพี่น้องประชาชนก็คือกรณีที่มีผู้เสียชีวิตสองรายแล้วจากการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ นะครับผมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ได้สูญเสียสมาชิกไปนะครับกับโรคนี้ อยากจะย้ำอย่างนี้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยอัตราการติดเชื้อที่อยู่ในประเทศของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นวันหนึ่งขณะนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ คน นะครับหลายๆประเทศก็อยู่ในสถานการณ์คล้ายคลึงกับเราในขณะนี้นะครับผมอยากจะย้ำอย่างนี้ครับว่าที่จริงแล้วอัตราการเสียชีวิตอย่างที่ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกับไข้หวัดใหญ่ปกตินะครับต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคืออย่างนี้ครับว่า ถ้าเริ่มมีอาการนะครับโดยเฉพาะเป็นไข้มีอาการไอนะครับหนึ่งวันสองวันแล้วยังไม่หายเนี่ยครับ ขอความกรุณาได้รีบเข้าไปรับการรักษาพยาบาลจากโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าการที่ทางแพทย์ได้ มีโอกาสในการเข้ารักษาพยาบาลตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของการเสียชีวิตนะครับก็ขอเรียนว่าขณะนี้เนี่ยจะยังมีผู้ที่รับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ เอาคร่าวๆประมาณยี่สิบรายนะครับมีสองรายที่ยังต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับหนึ่งรายเนี่ยก็อาการดีขึ้นน่าจะเข้าสู่